สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการดวงทิพย์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอมานีคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบ กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงประจำสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ ชีวิตเรียบง่ายไม่ค่อยหวือหวา ถ้าคิดอยากจะทำอะไรช่วงนี้นะคะ แนะนำให้รอจังหวะนิดนึงค่ะ การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ การงานไปได้เรื่อยๆค่ะ ธุรกิจส่วนตัวกำลังดี กิจการรุ่งเรือง การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้รับเงินแบบไม่คาดฝันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็ไม่ทันได้คิดด้วย ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้มีคู่ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณเข้าใจกันได้ดีไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบสมดุลในร่างกาย เช่นโรคภูมิแพ้ต่างๆนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ อยู่ในสภาวะราบรื่นไปได้เรื่อยๆ ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ การงานของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ การงานยังไม่เป็นไปตามที่สมหวังดังใจ เพราะว่ายังฝังใจกับงานเดิมอยู่ การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์อยู่ในช่วงที่ต้องเข้มงวดรับมาแค่ไหนจ่ายไปเท่านั้น ควรประคับประคองให้ดีๆนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนโสดเรื่องมากสเปคสูงอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจ แต่คนที่มีคู่แล้วความรักไปได้ดี ความรักไปได้สวยไม่มีปัญหาค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ให้ระวังการเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ มีความเครียดเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะทำให้เราสูญเสียของบางอย่างไปนั่นเอง การงานของคนที่เกิดวันอังคาร ช่วงนี้การงานไปได้ดี อาจจะได้มีโครงการใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ทำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้การเงินดีขึ้นไปได้เรื่อยๆ พอมีรายได้เข้ามาให้ชื่นใจค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนโสดยังไม่เจอคนที่ถูกใจ แต่คนมีคู่แล้วความรักไปได้เรื่อยๆค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับการปวดข้อมือ ข้อแขน ข้อเท้าเป็นต้น สำหรับคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ การงานให้ระวังขัดแย้งกับเจ้านาย หรือว่าเพื่อนร่วมงาน ช่วงนี้ยังพึ่งพาใครไม่ได้ การเงินของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับรายจ่าย โดยเฉพาะรายจ่ายในครอบครัว ความรักของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ คนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรง ส่วนคนมีคู่แล้วความรักหวานแหววค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบภายใน การปวดข้อมือ การปวดข้อเท้า และระวังอุบัติเหตุทางน้ำด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจใหม่ๆ และก็ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะ การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ขยับขยาย หรืออาจจะต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ มีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทางจากความสามารถของตัวเอง สุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาเส้นเอ็นอักเสบ อย่างเช่นหัวไหล่และแขนเป็นต้นค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่ทำไปกำลังส่งผลได้ดี การเงินกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ การงานของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ มีความสัมพันธ์กับคู่ค้า ธุรกิจต่างๆกำลังไปได้ดี หรือคุณอาจจะต้องทำธุรกิจสองอย่างไปพร้อมกันเลย การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ อย่าใจดีให้ใครยืมเด็ดขาดนะคะ คุณอาจจะโดนเบี้ยวไม่คืนเงิน หรืออาจจะโดนยักยอกก็ได้ค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ คนโสดเจ็บมาเยอะเลยยังไม่อยากจะพบใคร ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันนิดนึงค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับความเครียด ความคิด วิตกกังวล ฟุ้งซ่าน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายต่างๆ อย่างเช่นย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน หรือว่าย้ายแผนกเป็นต้น การงานของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ มีเกณฑ์อาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่ง หรือว่าย้ายที่ทำงานใหม่นั่นเอง การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินจากผู้ใหญ่ หรือมีคนเข้ามาสนับสนุนเรื่องเงินของเรานั่นเอง ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้ยังโสดต่อไป แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันด้วยนะคะ สุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังเกี่ยวกับหลังก้นกบ หรือว่าออฟฟิศซินโดรมเป็นต้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับแม่หมอที่ช่อง Club IC Official นี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อาทิตย์หน้ามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรสำหรับอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย